ลอดไปอีกลอดไปอีก ลอดท้องน้อยด้วยท้องน้อยคานไปเลยคานก้มก้ม อันนี้นั่งลงตรงนี้นั่งลงตรงนี้ ตรงนี้คานไปคานเข้าคานลอดไปเลย คาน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 เอา คานเอา
ไปอีกไปอีก เอาคานมาคานมา
กลับมากลับมา
ตรงนี้
รอดมารอดมา นั่งลงอีกนั่งลงอีก
สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัฐประสาทศิลป์ที่เราพี่น้องครับนะครับผม นะฮะ วันนี้ พาไปฝนมา ย่างเล่นพี่น้องครับนะครับ มารับ อากาศธรรมศาสตร์นะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวผมพา อ่าย่างเลาะเล่นนะครับพี่น้องครับ นะครับอยู่สวนสาธารณะนะครับ สวนข้างบ้านนะครับ กับ บรรยากาศยามค่ำๆพี่น้องครับวันหยุดนะครับผม เลยพาพูดเบิ่ง ไปละเฮ้ย ครับข้าเบิ่งสร้างอยู่พี่น้องครับ ไปเดี๋ยวไปหาไปฝนกันดีกว่า
แอบค่ะ แอบเพื่อนดิ
ไปฝนทำอะไรลูก ทำอะไร ฮะ ทำอะไร ดูช้างเหรอ
ช้างนี่จุ๊บช้างนี่ จุ๊บช้างนี่
ชอบไหม
มันจะจุ๊บช้างข้างบน
ช้างน้อย ช้างตัวใหญ่อยู่ไหนแม่มัน โอ้ไปคุยกับแม่มันเด้
แม่ที่ไหนพ่อตัวผู้ด้วยนะ นู่นแม่
เอาพ่อเหรอ
แม่ตัวนู้นแม่ตัวนู้น
นี่นู่นนู่นไหนแม่เนี่ยพ่อมัน
นู่นแม่ตัวนู้น
นู่นแม่มัน ไปดูดิ เดินดีๆเดินดีๆ
นู่นนู่นตัวนู้นแม่ตัวนู้นเออ
โอ้
อันนี้พ่อ
นี่ตัวอะไร พ่อมัน
นี่พ่อ
นี่
งา
มีกี่ตัวมีกี่ตัว มีช้างกี่ตัว มีช้างกี่ตัว นับดินับดิหนึ่ง โอ้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มีแค่สามตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มีแค่สามตัวเอง ไหน ไหนตรงนี้ เฮ้ยนี่นี่นี่อะไรนี่อะไร อ้าวบินไปแล้ว ผีเสื้อ ไปแล้ว นี่ครับพี่น้องครับ
อยากมากหลาย
เอออยากมาหลายหายงากงากเลยเอา
ให้งางงากเลย ตั้งแต่เมื่อวานเหรอ
มันเดินเดินมาดูข้างหลังมันเนี่ย
ไปดูตูดช้างดิ
รอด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 ท้องช้างเนี่ย ไปฝนเนี่ย นี่เดินลอดดิ ลอดท้องช้างเนี่ย
ลอดไปลอดไป
เออรอดไปเลย
ลอดไปเลย คานไปเลยลูกคานไปเลย
เออไปเลย
นั่งลงคาน มากราบ
ทางนี้ทางนี้
คานไปเลย
นี่
เดี๋ยวตรงนี้คานไปเลยนี่ไม่ใช่ นี่นี่นั่งตรงนี้นั่งลงตรงนี้
เออครับ
อ่ะนั่งลงคานไปทางนู้นคานไปฝั่งนู้น
อืมครับไปเลย
คานไป จ๋า
นี่ก็
จ๋า เอามาลอดใต้ช้างกับแม่
<laughs> ไม่กล้า ไปแล้ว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  มารอดมารอดมา
ลอดไปอีกลอดไปอีก ลอดท้องน้อยด้วยท้องน้อยคานไปเลยคาน อันนี้นั่งลงตรงนี้นั่งลงตรงนี้ ตรงนี้คานไปคานข้ามคานลอดไปเลย คาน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 เอา คานเอา
ไปอีกไปอีก
คานอีกคานอีก
เอาคานมาคานมา
กลับมากลับมา
ตรงนี้
ลอดมาลอดมา นั่งลงอีกนั่งลงอีก
<laughs> ช้างน้อยชนหัวเหรอ โอ้ย
ดู
<laughs> ทำไมชนหัวหนูอ่ะ ช้างน้อยชนหัวเหรอ จุ๊บดิจุ๊บ ว่าไง <laughs>
โดนใจไหมโดนใจไหม โดนใจไหม น้ำตกปลาอย่างบ้างถูกใจไหม ถูกใจ
นี่นะครับผม
อ๋อทางนู้น เราจะไปไหน
นี่ครับพาพี่น้องมา
ฮะ
<laughs> มาเบิกสร้างน้ำไปฝนด้วยพี่น้องครับ
โอ้จะไปเบิกตาต่อ
มันมืดแล้วลูกมันมืดแล้ว
ช้างกินได้ไหม
ช้างกินหญ้าไหม
ถามมาเด้อ
บังกินได้ไหม
ไม่กินค่ะ
นี่
ไหนย่า โอ้
ช้างกินหญ้าไหม
นี่จังตาสีดำ
น่ะ <laughs> กลับยังกลับยัง
อืม
ไม่กลับ
อ้าว <laughs> ทำไมไม่กลับอ่ะมืดแล้ว
ไม่
มืดแล้วนะ ไปขี่ช้างที่ห้องต่อไปไหม
ไป
อ้าว
ตั้ง
โอ้จับหูถึงไหม โอ้สูงไหม
อืมอืม
สมใจอย่างมาก
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ตาย
<laughs> ทั่วทั่ว ย่างทั่วเลยเออหลายพี่น้องครับ อยากมา หมู่บ้านก็อยากมา
คือหลอดแต่ท้องช้างอีกซะเนาะ
แต่ว่ามันค่ำก่อนหมู่บ้านบ่ได้พาเพิ่นมานะครับ
ไปดูหนังจ๋า ไปไหน
อ่ะไปเลยไปเลยเดินไปเลย เอาไม่เดินไปอ่ะ เดินไปเลย
ให้แม่พาไป
ไปลอดใต้ท้องช้างอ่ะ
แม่พาไปหน่อยนะ แม่พาไปฝนไปหน่อยอืม
เดินไปเลย
เออ อยากมาแต่เมื่อวานนะบางทีมันค่ำ ไปไหน เอาวิ่งวิ่งรอบนี้เดี๋ยว เอา เบิ่งจูใจล่ะ อยากเรียนมาเนี่ย แต่ว่าเขาบ่ได้เตรียม รองเท้าผ้าใบมาใส่เพิ่นนะครับ มันมันค่ำแล้วนะ เพียงแต่ว่า เพิ่นอยากมาเบิ่งสร้างก็เลยพาเพิ่นมานะครับ ว่ามื้อนี้ไป ไปนั่นไปนี่หลายหม่องค่ำจ่อย
ไปอีกแล้ว ก็วิ่งวนนี่ไง
นะครับ
วิ่งรอบช้างไง
ไปวิ่งวิ่งเออ ออกกำลังกายแล้วแล้ววิ่งเลย เออ แม่ไปแล้ว มาวิ่งวิ่งวิ่ง อืม
แม่เรียนน้ำกล
ออกกำลังกาย อ่านี่นะครับผู้ใดที่กำลังเบิ่งอยู่นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe คือเก่าเด้อพี่น้องครับ นะครับ บ่ได้ลงคลิป หลายมื้อนะครับผม ยากนำเวียกยากนำงานเด้อพี่น้องครับ นะครับแต่ก็ยังฮักกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม
เขย่าแม่ดูสิ
เนี่ยพาไปฝนมา ดูช้างตอนค่ำๆพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศมืดเลยล่ะหกโมงกว่าเลยเนาะนะครับ อยากมาแต่หมู่บ้านแต่หมู่บ้านอยากเวียกอยากงานค่ำก่อนนะครับผม มื้อนี้ก็ว่าสิมาแต่เว้นก็ไปนั่นไปนี่
อะไรเนี่ย
ค่ำจ้อยบ่ได้พาเพิ่นมาจักเทื่อ นะครับก็เลย จริงๆแล้วสวนเนี่ยก็คือ
โดดนะดื้อนะ
สวนที่เฮามาแล่นมาออกกำลังกายแหละครับพี่น้องครับแต่ว่า
ไรเดอร์ลงมาเลยเหรอ
มื้อนี้พาเพิ่นมาเบิ่งซื่อบ่ได้เตรียม รองเท้าผ้าใบมาให้เพิ่นแล่นนำนะครับ เนี่ย เอาฝากตอนพี่น้องสำนีสกอนนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe นำเด้อพี่น้องครับ
น้ำดอก
เอา
ฝากหน่อยฝากหน่อย
มาฝากฝากนะ
กันตักปากไก่หนึ่งด้วยก็อะไร
โอ้ทางนี้ดีทางนี้อ่ะเอาใหม่
พูดดีๆพูดดีๆ
ฝากกดไลค์ อืมฝากกด
ฝากก่อนฝากก่อน
พูดดังๆ
กดตักปากไก่หนึ่งด้วยก็อะไร